สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายน 2564 นะครับ เป็นวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็จะมา นำเสนอละกันเผื่อท่านที่ชอบจะได้ ปรับใช้นะครับ ก็เพิ่งเอิญเรามี อ่างสำหรับทำน้ำตกอยู่อ่างหนึ่ง ไม่ได้ใช้ ตั้งไว้ก็น้ำขังแล้วก็ยุงลงไปไข่ นะครับ เราก็เลย เอามาใส่ดินนะครับ ดินนี่เป็นดินท้องนานะครับ ท่านที่ไม่มีนาก็ สามารถที่จะไปขอชาวนาเขาได้ ขอมาสักกระป๋องหนึ่งเขาไม่หวงหรอกครับ ก็คือว่าที่เราปลูกพืชตรงนี้เป็นพืชชอบน้ำนะครับ อันแรกก็คือ สะระแหน่นะครับ ก็ชอบน้ำเหมือนกัน คือดินเราก็ทำมายกล่องจำลองเหมือนสวนผักอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สะระแหน่ เราเพิ่งปลูกเมื่อกี้นะครับ ดูสลบสลบไปนิดหนึ่ง บังเอิญเราไม่ได้ตัดใบมันมาก นะ ส่วนแปลงที่สองนะครับ ก็จะเป็น ผักแพรว นะฮะ ผักแพรวนี่ก็ ถ้าใครชอบก็ค่อยปลูกนะฮะ เพราะว่าเอาไว้กินแกล้มกับ ลาบนะครับ เมื่อกี้เราทำ น้ำพริก หนุ่ม ก็โดยเอาน้ำพริก ปลาร้าที่เราซื้อมาเป็นกระปุกเนี่ย ผสมกับพวกผัก ผมก็เอาผักเนี่ยผสมลงไปด้วย อันที่สามนี่ เป็น ผักที่ใช้มากเลยนะครับในบ้าน ก็คือผักชีฝรั่ง เราใช้ปรุงกลิ่น นะฮะ สำหรับอาหาร บังเอิญที่เกิดไอเดียเอา ผักชีฝรั่งมาปลูก เพราะว่ามันมีต้นนี้ นะครับ เดิมเนี่ยผมปลูกผักบุ้ง ไว้หมดทั้งแปลงเลย นะครับ ทีนี้เรากินไปหลายรุ่นแล้ว ก็ รื้อฟื้นมันหน่อย บังเอิญมันมีเมล็ดนะฮะ จากกระถางที่ผมปลูกไว้ใกล้ๆเนี่ย มันมางอกตรงนี้ แล้วผมเห็นว่ามันงามดี ถ้ามาปลูกระบบนี้ นะก็คงจะ ใช้ได้ ส่วนแปลงสุดท้ายก็จะเป็น จินจูฉ่ายนะฮะ จินจูฉ่ายนี่ก็ปรุงฤทธิ์ ปรุงกลิ่น ปรุงรสเหมือนกัน นะ ปกติ ร้านขายต้มเลือดหมูเขาก็จะเอาไว้ใส่ดับคาวนะฮะ เราก็สามารถนำมาใส่กับข้าวได้ทุกอย่าง ถ้ามีเยอะๆก็ผัดเหมือนผัดขึ้นฉ่ายอะไรก็ได้ กลิ่นจะออกแนวนั้น ส่วนในร่องเนี่ยครับ ในร่อง นะฮะ ในร่อง เดี๋ยวผมจะแนะนำ แต่ก่อนอื่นมาดูเครื่องมือผมก่อน นะฮะ นี่คือตะหลิวเก่า ซึ่งผมก็มัน แย่แล้ว เป็นตะหลิวพลาสติก มันหมดสภาพ ผมก็เลยเอาเจ้า ใบตะหลิวออกนะฮะแล้วใช้พรวนดินขุดต้นไม้อะไรดีมากเลยนะวันนี้ก็มาใช้เป็น เวลาปลูกเราก็แทงลงไป นะฮะ แล้วก็ เอา ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย นะฮะเสียบลงไปแล้วเราก็ตบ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  นี่ครับนะฮะ ส่วนวิธีปลูกเนี่ยคิดว่า คุณผู้ชมก็คงจะทำกันได้นะฮะก็คือมีการแต่งรากบ้าง ตัดใบออกไปบ้างนะฮะอันนี้ที่ผมยังเก็บใบไว้อยู่เพื่อการถ่ายทำที่สวยงามเพราะวันนี้เราไม่ได้มีการตัดต่อเลยนะครับ เพราะว่าแอปตัดต่อเนี่ย มันเก็บเงินซะส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ เดิมผมใช้แอปตัดต่อ อยู่แอปหนึ่งดีมากเลย พอเราไม่จ่ายเงินมันก็ขัดข้องอย่างนั้นอย่างนี้ นะแล้วบังเอิญผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์เครื่องนี้ความจุมันดีแต่ว่า สมรรถนะมันไม่ค่อยดี นะฮะเดี๋ยวก็คงจะ มีการเปลี่ยนแปลงส่วนในร่องนี้เราปลูกอะไรดีครับ ก็คือสิ่งที่ผมชอบก็คือเจ้า ผักบุ้งครับนะฮะอันนี้จะ เป็นผักบุ้งเย็นตาโฟนะฮะ ผักบุ้งเย็นตาโฟ นะฮะ ซองละ15 บาท นี่ครับ อ้าว ซองละ15 บาทเอาเมื่อกี้สงสัยว่า วิดีโอไม่ทำงานหรือยังไง นะฮะพอดีผมไม่คุ้นเคยนะฮะ ซื้อผักบุ้งเย็นตาโฟนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นผักบุ้งจีนเนี่ย พอรุ่น2รุ่น3หลังจากที่เราตัดไปแล้วเนี่ย ต้นมันจะไม่งามไม่สวยอันนี้ถ้าเรา เลี้ยงให้ดีนะฮะ มันก็จะสวยงาม นะฮะงามเรียกว่า กินใช้ได้เลยใช้ผัดใช้กินสดเลยได้หมดนะเพราะเราปลูกเอง ทีนี้ <coughs> เวลาปลูกนะครับก็ง่ายๆเลย คือผักบุ้ง พวกนี้นะครับ มันสามารถอยู่ในน้ำได้แต่ตอนเพาะที่แรกเนี่ย ต้องไม่ให้มัน น้ำท่วมมากนะฮะนี่คือเมล็ดมัน เราก็โรย นะฮะ โรยเฉลี่ยไป นะฮะ ผักบุ้งที่เราปลูกอันนี้มันก็จะ รับประทานได้หลายครั้งนะฮะ ใช้วิธีตัดเอาอย่าถอนนะฮะ ปกติผักบุ้งจีนเขาจะใช้วิธีถอน เพราะว่าเขาจะได้น้ำหนักรากด้วย <laughs> เวลาขาย นะฮะ ซึ่งมัน ก็มีเหตุผลน่ะก็คือถ้าหากว่า ไม่ตัดรากมาก็จะเฉาง่าย นะ การปลูกพืชในอ่างแบบนี้นะฮะ คือข้างล่างเราไม่ได้เจาะรูนะครับ ไม่ได้เจาะรูระบายน้ำอะไร เพราะว่า ตรงนี้เราตั้งอยู่กลางแจ้งที่มีฝน นะฮะ ขออภัยนะฮะภาพอาจจะไม่สวยงาม เพราะว่า ไม่ได้ใช้แอปตัดต่อเลย ถ่ายสดแล้วก็ แชร์สดเลยครับ นะมีขึ้น YouTube ชื่อ Poptell Channel นะฮะ Poptell Channel ก็อยากจะให้ช่วยกัน มากด ไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดติดตามกันหน่อยนะครับ เพราะว่ายอดวิวผมเยอะ แต่ ผู้ติดตามไม่ค่อยมีเลยฮะ นะครับ ทำมาหลายปีแล้วแต่ยอดวิวเป็นแสน นะก็ไม่ถึงกับเป็นล้านนะฮะ แต่ผู้ติดตามหลักร้อยน่าสงสารยัง นะครับหลังจากเราปลูกแล้วนะฮะ ก็ พรมน้ำมันนะฮะ เราใช้บัวรดน้ำคงจะไม่สะดวกเพราะว่า ดินเขาอ่อนนะฮะ คือจุดประสงค์ในการรดน้ำหลังปลูกเนี่ยก็คือให้ ดินเนี่ยกระชับไปที่รากนะฮะ นะปลูกต้นไม้ทุกชนิดอ่ะเราจะต้องรดน้ำ ภายหลังจากปลูกทันทีนะฮะ เพื่อให้ดินเนี่ยไปกระชับราก นะ เพราะฉะนั้น ท่านที่มี อ่างบัว อ่าง น้ำตก อะไรกระถางตันอะไรพวกเนี้ย ไม่ต้องไปเจาะให้มันเสียของหรือเสียเวลาเพราะวันหลังเราอาจจะ มาทำน้ำพุได้อีกก็ได้ นะที่ทำน้ำพุนี่ก็เพราะว่า ที่เลิกทำน้ำพุก็เพราะว่า มัน ต้องล้างบ่อย นะฮะ ซึ่ง ไม่ดีเลย มีตะไคร่น้ำมีใบไม้ลงมาเพราะว่าที่ผมตั้ง กระถางตรงนี้อยู่ใต้ต้นโมกนะฮะใบมันร่วงบ่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันดีคืนดีนะฮะพอต้นไม้งาม หรือมันตายไปผมก็จะมารายงานให้ทราบ นะฮะ พูดถึง เจ้า ผักชีฝรั่งนะครับ ในกระถางหนึ่งเนี่ย คือเวลาเราปลูกไปเนี่ยมันก็จะระยะหนึ่งมันก็จะออกดอกอย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นในกระถางหนึ่งเนี่ย ก็อย่าให้มัน มีดอกทุกต้น เพราะว่าเมื่อไหร่มันมีดอกมันจะไม่สร้างใบ นะครับ มันก็จะ ใบก็จะน้อยลง แต่จุดประสงค์เราก็ต้องการกินใบ แต่ว่าเคล็ดลับในการทำอาหารอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือดอกมันเนี่ยสามารถ ใส่ไปน้ำแกงได้นะฮะ แต่ไม่ควรกินเพราะว่ามันแข็งและมีหนาม นะฮะ เพราะมันจะส่งกลิ่นหอมชูกลิ่นมากกว่าใบนะฮะ อันนี้จิงจู้ฉ่ายนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ผักชีฝรั่ง อันนี้ผักแพรว อันนี้สะระแหน่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ กดติดตามรัวๆเนี่ยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ใน Poptell Channel นะฮะ โดย Poptell Elite อภิชาติเทียนเพิ่มพูนครับ ขอบคุณมากนะครับ Facebook ก็ Poptell Traveler นะครับ ช่วยกันติดตามหน่อยนะครับ ไม่ได้ต้องการเป็นเน็ตไอดอล <laughs> คงไม่ถึงขั้นนั้น แต่เผื่อจะมีโฆษณากับเขาบ้างได้ค่าโฆษณา เดี๋ยวนี้คนก็ไปใช้พรีเมียมกันเยอะ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้โฆษณา แต่พรีเมียมนี่ก็ทาง YouTube เขาก็จ่ายให้นะฮะ นะครับ ฝากด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขผมฉีด วัคซีนโควิดแล้วนะครับ เข็มแรกแอสตราเซเนกา ท่านที่ยังไม่ได้จองก็รีบจองซะ นะครับ ฉีดแล้วก็สบายใจไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งขอให้ท่าน มีความสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ขอบคุณครับ